ละครสั้นเรื่องทำไมฉันต้องมีแฝดไปรับชมกันเลย เย้ มาสูดอากาศที่มีแต่ควัน ฉันไม่ชอบเลยนะโมอาย อะไร เธอก็จะทำตาอย่างเงี้ยตลอดเลย เป็นอะไร ก็ฉันเพิ่งตื่น ปกติฉันเป็นคนตื่นเที่ยงนะ <sighs> จริงๆเลยโมอายเนี่ย <sighs> เฮ้ยตรงนี้เสี่ยวมากเลย แล้วชอบมาเล่นตรงนี้มาก <laughs> ทุกวันน่ะ แต่แม่ก็ไม่เคยเห็น <laughs> มันอันตรายนะโมบาย เฮ้อเธออย่ามาเตือนฉันเลย เธอก็เคยทำเนี่ย เธอเคยปีนร่มก็มีเนี่ย ฉันยังไม่เคยเลย แค่เดินออกมานิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันไหมเกม Roblox อะโมบาย ได้สิไปกัน อยากเล่นแบบ SCP 3008อะ จัดปะ โอเค ไปกันเลย มาห้องนอนม่วงเหมือนเดิมโอเคไหม โอเค มาเร็วตามมา ฮะ วับมาได้ไง ฉันแค่วิ่งเร็ว ฉันไม่ได้วับ วิ่งเร็วจนมองไม่เห็นนะเข้าใจไหม ฉันง่วงนอนอะโมเดล เธอรับปากกับฉันไว้แล้วนี่ ทุกคนเราจะบอกอะไรให้นะ เราขอนอนได้ไหมโมบาย ก็ไหนบอกว่าเราจะมาเล่นเกมกันไง ไม่เห็นเธอจะพูดจริงเลย ก็ฉันง่วง ฉันเพิ่งตื่นนะ <sighs> ปวดหัวจริงๆเลย เฮ้ย อุตส่าห์จะไม่ได้มาเล่นเกมอยู่แล้ว มาชวนนอน เบื่อจริงๆ นอนก็นอนให้เร็วๆบ้าง ไม่ใช่นอนประมาณตีสองตีสาม ฉันเนี่ย นอนแค่2 ทุ่ม3 ทุ่มตื่น6 โมง หน้าใส ปริ้งเลย ตื่นมาสดใส เฮ้ยไม่เหมือนเธอหรอก ก็ตอนกลางคืนฉันนอนไม่หลับ แต่ตอนเช้าฉันนอนหลับฉันเป็นแบบ ฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันเป็นค้างคาวหรือเปล่า เธอไม่ได้เป็นค้างคาวหรอก เด็กๆ แม่ซื้อของมาให้ อะไรอะไปดูกัน ไปกัน เป่ายิงฉุบว่าใครได้เลือกกล่องก่อนจ้า มา ตานี้ ฉันต้องได้เลือก ใช่ ไม่ ฉันต้องได้เลือก มา เป่ายิงฉุบค่ะ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โมอายเธอเริ่มก่อน โอเค ฉันเลือกกล่องนี้ โอเค เธอเลือกกล่องนี้ มันเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว ถ้างั้นฉันเลือกกล่องนี้ละกัน แกะเลยจ้า เออ นี่จ้า อุ๊ย แม่ไม่รู้อ่ะ แม่สั่งแบบสุ่มมาแบบสุ่มสีอ่ะ แบบสุ่มสีสองอันอ่ะ ไม่รู้ว่าได้สีน้ำตาลด้วย เย่น่ะได้สีชมพู อะไรเนี่ย ไม่เอา หนูไม่เอาได้ไหมอ่ะ เออ หนูเอาสีชมพูเหมือนกัน แต่สีน้ำตาลก็สวยนะลูก แบบเบาะเป็นสีน้ำตาลน่ะ แบบสีก็เป็นสีน้ำตาลสวยนะลูก แต่หนูจะเอาสีชมพู ให้แม่ทำยังไงล่ะลูก มันแพงมากเลยนะจักรยานแต่ละอันน่ะ แต่หนูจะเอาสีชมพูหนูไม่เอาสีน้ำตาล <sighs> เย้ ตามมา เอามา <laughs> ฉันชอบจักรยานนี้ที่สุด อ่ะถ้างั้นแบ่งกันเล่นโอเคไหม ไม่เอาอยากได้คนละอัน เอ้ยฉันจะจับเธอให้ได้ ถ้าเธอจับฉันได้เดี๋ยวฉันให้จักรยานเธอไปเลย แน่จริงก็จับให้ได้เด้ จับไม่ได้สิ <laughs> โอ้ยยอมแพ้แล้ว <laughs> ยอมแพ้แล้วก็เด <laughs> สีน้ำตาลไม่เห็นสวยเลยอ่ะแม่ แต่พ่อชอบสีน้ำตาลนี่ เอาไปให้พ่อสิ แม่เอาอย่างนี้ไหมคะแม่ แก้ไขปัญหาโดยการเราจะพ่นสีจักรยานให้เป็นกลายเป็นสีชมพู เดี๋ยวเราทาสีจักรยานให้เป็นสีขาวก่อน แล้วก็ค่อยลงสีเป็นสีชมพูไงคะแม่ ดีไหมคะ เออ ก็ได้จ้ะ แต่มันอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าพวกเราทำเอง ช่างไม่ได้ทำ ลงก่อนเลยโมอาย มาเดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่ปลุกพ่อ พรุ่งนี้ตื่นมาทำให้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ทำการบ้านได้แล้ว ค่ะ ฉันหมั่นไส้เกียจจังเลยโมบาย ได้จักรยานสีชมพู เข้าห้องน้ำดีกว่า ดูวิวทะเล บ้านเราวิวสวยที่สุด แล้วก็วิวแบบหลักล้านเลยบอกให้ดูสิ ตอนกลางคืนอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ตอนเช้าแบบวิวพระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่สวยเลยหรือพระอาทิตย์ตกดินอะนะ อาบน้ำดีกว่า วันนี้ใส่ชุดนี้ดีกว่า สวยดี เสร็จแล้วค่ะ แม่คะทำไมของเราเหมือนกันเลยอะไม่ได้นัดหมายกันด้วย หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบให้คนแต่งตัวตามหนู เฮ้ย ใจตรงกันนะสิโมเดโมเอ้ยโมบายอะไรเนี่ย ฉันขึ้นห้องแล้ว ไปด้วยสิ โอ้ยไม่เอาอ่ะฉันนี่ ฉันอยากได้จักรยานสีชมพูมันนานละ ปวดเชียเอออะไรเนี่ย โอ้ยฉันต้องไปเข้าน้ำก่อน ไม่ ฉันจะไปเข้าน้ำก่อน ไม่ ฉันจะไปเข้าน้ำก่อน แต่ห้องน้ำเรามีสอง แต่ฉันจะเข้าข้างบน ไม่ ฉันจะเข้าข้างบน เธอไปเข้าข้างล่างไป เธอปวดช้ากว่าฉัน ฉันจะเข้าข้างบน เธอนั่นแหละเข้าข้างล่าง แต่ฉันมาถึงห้องน้ำแล้วย่ะ <laughs> เสร็จแล้ว ฉันก็เสร็จแล้วเหมือนกัน โอเค เธอไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาจักรยานก็เป็นสีชมพูทั้งคู่แล้ว เรานอนกันเถอะ ถึงเวลานอนแล้ว เธอนอนเวลานี้จริง ๆ แต่ฉันยังไม่ง่วงเลยนะ แต่ฉันง่วงเข้าใจไหมฉันจะนอนฉันนอนก็ได้ ฉันไม่ง่วงอะเธอ นอนนอนไปเถอะเดี๋ยวก็ง่วงเอง ฉันนอนแล้ว เออฉันตื่นแล้ว6 โมง 6 นาที ตื่นสายมา7 นาทีเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ยังพอ เดี๋ยวไปดูจักรยานของเรากันก่อนป่ะ วันนี้ฉันรู้สึกนอนเต็มอิ่มมากๆเพราะเธอนอนเร็ว เออทำไมมันเป็นสีนี้อะโมอาย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย แต่ฉันชอบสีม่วงอะไม่ ฉันจะสีม่วง เมื่อวานเธออยากได้สีชมพูนี่ เธอก็สีชมพูไปสิฉันจะเอาสีม่วง ไม่ ไม่ ฉันจะเอาอันนี้ ฉันขี่แล้ว เธอขี่อันนั้นไปเลย ฉันจะเอาอันนี้ ไม่ พ่อฟังผิดเหรอ เป็นสีม่วง แต่ฉันชอบสีม่วง ถ้างั้นพรุ่งนี้ก็ วันนี้ก็ให้พ่อเปลี่ยนเป็นสีม่วงสิจักรยานของเธอ แต่เธอแกะได้อันนี้นี่ เธอก็มาเอาสิ แต่ฉันจับได้ขี่ก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ